ครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วกับจ่าตู่อู้ไปเรื่อย สำหรับวันนี้จ่าตู่ก็เหมือนเดิมครับ มาจวนกิ๋นข้าวแลง จ่าตู่ได้จิ๊นนึ่งน้ำพริกข่า แล้วก็ซ้าจิ๊น แล้วก็ผักแกล้มนี่ฮะ เพื่อบ่เป๋นก๋านเสียเวลาครับ ปี้ๆ น้องๆ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ เดี๋ยวผมหยอกกำแรกหื้อผ่อก่อน นี่เป๋นจิ๊นน่องลายนะครับ นี่จิ๊นน่องลาย เหมาะครับ เหมาะ ผักกาดเมียงบ้านเฮาเนี่ยครับ เหมาะหอม ผักไผ่ มันต้องเน้อนักๆ นะครับ น้ำพริกข่านี่ มันเหมาะนะ มันหอมครับ เปิ้นเอาข่าไปคั่วก่อนนะเนี่ย แล้วเปิ้นเอามาต๋ำครับเนี่ย ปี้น้องตังบ้านนี่ได้หยังกิ๋นกั๋นแล้วพ่องครับ ในวันนี้ เลิกงานกั๋นแล้วก็หา มีแต่เอี้ยนะครับเนาะ ชีวิตคนเฮาเนาะ ตื่นมาก็กิ๋นข้าวงาย กิ๋นข้าวงายก็ไปเยียะก๋าน กิ๋นข้าวตอนเยียะก๋าน แมลงมาก็หาหยังกิ๋นเนาะครับเนาะ มีหยัง กิ๋นข้าวแลงก็เติมพลัง ต่อไปก็พักผ่อน กิ๋นไปกิ๋นมานี่สีส้มปากนะครับเนาะ เดี๋ยวก่อน ออกพรรษาก่อน ของผมจะตึงกิ๋นไปตวยอู้ไปตวยอะครับ อู้ไปเลย โม้พ่อง โม้พ่องเนาะ นี่ก็ถ้าเกิดว่าปี้เปิ้นหันนี่ ด่าก็มู่ ไปลักเก็บเปิ้นมาเมื่อกี้ นะ ว่าหั้นก็ลักเก็บ ว่าหันนะ หันมาคลิปแล้วอะ แต่ไปตึ้มว่าเนาะ คนบ้านเดียวกั๋นจะหา จิ๊นนึ่งนี่เปิ้นบ่เหลือน่องลายครับเนี่ย เปิ้นนึ่งจัดหม้ออะ พอแล้วเนาะ น้ำพริกนี่ได้แต๊ครับ ไม่ได้กินนะ ขอม้วนผักกาดใส่ไส้ครับเนาะ เดี๋ยวกิ๋นหื้อปี้ๆ น้องๆ และทุกคนผ่อสักตินเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเฮา มันจะก่ายกั๋นนะเมาะ เผ็ดตวย มันจะอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะขอกราบลาปี้ๆ น้องๆ ไปตะอี้ก่อนครับ แหมกำเนี่ย ดู พอผมโอดดู ครับผม ถ้าจะได้กะตะอี้ก่อนครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ